แล้วก็สับ ซื้อกล่องผิดวันนี้เราไอ้เหี้ยกูลืมปิด
ปะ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 
เราได้
<laughs>
ปะปะ
มี ซื้อของใหม่
ของไม่ซื้อสาย
เป็นไง แต่เราซื้อผิดนี่
เราจะซื้อของ
ซื้อเพมูกับดาร์กแต่กูซื้อผิดเพื่อนกูสั่งผิดเรียบร้อยตังกู
เฮ้ยกูก็สั่งถูกแล้วนะ
มันผิดไปแล้วช่างแม่งได้เล่นของใหม่อะ
นึกว่าจะได้ถ่ายคลิปดาร์กกับเฮมูสรุปได้ถ่าย
เนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
พี่ทัน
เอาเอา
โทษที
กูตกใจเลยกูจะได้เล่นสลับแคนกันแล้วไอ้เหี้ยกูจะสลับแคนเล่นแล้วไอ้เหี้ยจะสลับแคนเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันชินเลยเนาะ
เออ เลิฟมึงสับให้กูมัน เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยเลิฟ
ของโคตรดีเลย
ถ่ายคลิปเลยเหรอ
ของมันเจ๋งนี่
ประมาณนั้น
แน่นอนน้อง
รีสองใบ
เอาลงคลิปว่ะลงคลิปว่ะ
ไม่ต่างกันเดิมเท่าไหร่
2 ล้านแล้วเนี่ย2 ล้านวิวเนี่ย
อุ้ยแน่นอนน้อง
2 ล้านกี่เลย
เฮ้ย
ดราม่าเขาแน่ถ้าขึ้น2 ล้านอ่ะ
จริงครับพี่ผมเชื่อเลย
รีสาม กูจะจั่วเกินนะทำไมเราหล่นๆวะ
โอ้ปะปะละปะปะปะรีสอง
เพราะเราแบบ
อะฮึอะฮึอะฮึ ขู่
สามสี่
ขู่เฮ้ยไม่กูบอกแล้วว่าขู่
ไม่สแตนแต่
โอเค แล้วจั่ว ไรยืด จั่ว
หวังว่ามันจะไม่เหมือนกับเพมูลกับดาร์กนะ
เอ้ยกูถอดสลีปก่อนนะ กูขอถอดสลีปนะ
แล้วแต่นะ
มันสวยดีอ่ะมันสวย
มันเพชร
จบเทิร์นครับพี่
อ๋อเทิร์นดอครับ ไลท์เกตหนึ่งครับ โจกันหนึ่งใบสกิฟิกชิล ใต้กองใต้นี่สกิลมันลงมาเปิด7 หา 3แสดงอ้อยยูยาชาไม่ใช่ อิชิโอ
เล่นไดเมมากไปแล้วหลอน
กูจะเปิด7 หา 3ตลอดเลยเหี้ย
เปิดเจทายาสุเอะ
เวทอันอะเวทถูกไล่ทับอย่างเดียว
ที่ติดชื่อยาสุเอะ
ยูสุเอะนี่ใช่ในอนิเมะป่ะ
คนละยูสุเอะ
ก็จริง
มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย แป๊กชิบหายเลย8,000ตีวัน
โคตรฝืดอ่ะ
เอามาครับพี่มา
ต่อทิกเกอร์จุกันหนึ่งใบ
ได้เม เช็ค โอ้จะขับสมุดปู
จบเทิร์น
ก็เทิร์นจั่ว
เสียงเบาไอ้หมดอารมณ์อยู่
ไลเยอร์ลงสนามคาตาบัสหนึ่ง เอาใบไหนลงกับบีใบไหนลงกับบี
เฮ้ยมิกกี้กูเอาไปทำอะไรอ่ะมิกกี้มึงเอาไม้ทำเหี้ยอะไร
What the fuck
มิกกี้มึงของโรงเรียนนะ
นี่ลง
ทำอะไรอ่ะ มึงทำดีๆมิกกี้พวกกูจะโดนด่ากันไอ้เหี้ยนี่
แล้วขอการไม่เกินหนึ่งใบจากเครื่องแบบ
โอเคครับกำลังช่วงฝึกนะพวกกูไม่อยากจะได้อ่านผิดที่เฮ้ยเหี้ยท้อ
อ๋อแต่
แม่งฮิตแต่ละตัวคุย
9,000 ฮิตมีสกิล
9,000อ่ะปล่อยได้เหี้ยไม้หมดอ่ะโน
เสกมาร์เกอร์9,000 ตีไม่มีอะไร
ได้มากูเต็มที่เลยเต็มที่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 เลิฟเต็มที่
24,000ฮิตมีสกิล
มาปล่อยเลยขี่ออกไป
เสกมาร์เกอร์
เต็มที่เลยเพื่อน
จบเทิร์นนะ
ดีทายปะจบเทิร์นดีทายปะ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ในรถเพื่อนเจน
โอเคเข้าเทิร์นดอก
แต่ในรถ
ได้มา
ถ้าอันนี้ขายได้อะ
เฮ้ยมึงบ้าเลยมิก
ล งมาคิวลงสนาม คาราบาหนึ่งโซบาหนึ่ง ค้นหาชื่อมังกรปีศาจโย
โยชิเทนไค
เฮียคนละมาเรื่องก็ได้แต่
หรือดับโซน
มึงจะกลางกันนักเขตทางนี้ไม่ได้เลย
ได้ข่าวงานล่าสุดงานเผานี่
นั่นน่ะ
ก็คือคอตัวมันเองนี่หว่าไอ้เหี้ย
ก็ใช่มันเด็กนี้มันติดชื่อกับตัวเองอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเขาตีนกู
เนี่ยมิกกี้แล้วอยู่ดีมีคนมาจับมึงอะมึงพูดอะไรเนี่ยธรรมชาติแปรผันรู้สึกไหม
น่ากลัว
<laughs> วีเทนเป็น มึงอยู่ตีมากันได้ยังไง
มึงเคยเห็นปืนไหม ไอ้เหี้ยมันก่อนไป
อะไรของมันวะ
ไม่รู้เลย
เออแบทเทิล โอเคบวก 3,000 เรา12,000 12,000ตีแวนเลย
มาอุ้ย
ได้เช็คฮิวทิกเกอร์ฮิวได้พลังเอาข้าง
ได้เมเช็คโนทิกเกอร์
19,000เอ้ย15,000เฮียอะไร19,000ดี
มันร่วงเลย
19,000ตีแวน
ก็ได้ครับพี่
ริวชิเทนไค
จบเลยผ่านไป
เลยก็
ลงหา
ไล่เลยไนโลส
ตัวกูอยู่ไหน กูรู้สึกบอดอ่ะ
เจ้าหญิงผีดูเลือด
ฮะดูเลือดด้วยเหรอ
ก็เจ้าหญิงผีดูเลือดแล้วกูทำไง
เอ้ย
แวมไพร์แวมไพร์พี่เข้าใจป่ะแวมไพร์อ่ะ
ไอชาลอตกูว่าแวมไพร์นี่เฮีย
กูจะไปรู้ไอ้สัส
ชาลอตกูแวมไพร์เออ
บาย
โมฮิวแล้วโมฮิว
ไม่เชียฮิวไปแล้วหนึ่งในรถไปแล้วอีกหนึ่งใบ
โอ้หิวตัวเองเออ
เดี๋ยวมึงเจอแบบพี่
เฮ้ยหยุดพูดหยุดพูด
เออเริ่มมึงเข้าไปดู story กูว่าพี่เตอร์ยิ้มแบบ
ดู
ยิ้มจะชากใจ
มึง ไม่มีอะไรเลยเกสากูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เกรดสามตัวหลักกูอยู่ไหนก่อน
เกสาวกูอยู่ไหน ท้าวเวสสุวรรณก็ไม่มี
เกรดสามตัว มึงอย่ามาเล่นคู่กัน
กูเหี้ยเลย
หลอนแล้วช่วงนี้ออกการหลอน
มา
หนักแล้วช่วงนี้อาการหนัก
เออเอามาตะคอม
อันนี้แปลก
แล้วมันจะฮิตกี่ตัววะเฮีย
ทั้งบอร์ดอ่ะ
โอ้ยเยอะ
ยกเว้นแวนอ่ะ
ถ้าเหลือโอเคยังไม่ถึง5เลยใช่ไหม
เท่าไหร่
17ครับพี่
17โอ้
ฮิตมีสกิล
โอ้โหอย่าซ้ำอย่าซ้ำไอสัตว์ กูให้20,000เลย
เธอไม่คิดแต่น่ากลัว
ตีทายเอ้ย ไม่ดิ
ดีท้าตัวไหนอ่านดีๆ
มันไม่ใช่เมื่อกี้คือ17,000ใช่ไหมมัน 27,000ดิ
เออ กู29,000
เออมันก็ไม่พออยู่ดีอะไรเงี้ย
แวน
มาแวนตี้
ปล่อยเลยกู
สกิลตีเคาน์เตอร์บัตหนึ่ง
มันสมองลิง ชุบมาอีกแล้ว
ชุบหลุมชุบหลุมชุบชุบ
ให้เมกากูชุบให้เมกากูช่วยมองนะ
เออดีดีดี
เออได้
12ปล่อยเนาะ
ปล่อยดิได้
ได้ได้โนทิเกอร์สติกเกอร์เจ็คโนทิเกอร์
มา โอ้ แยกร่าง แล้วไปเช็ค เออปล่อยเลยตัวนั้นแหละ
ฮิตมีสกิล
ปล่อยเลยได้มา
จบเถิด
โอเคเลนนั้นไม่ตี
ทำไมฝั่งนี้ไม่ตี
ไม่ทันละ
อ๋อกูลืม
ดีทายไหม
<laughs>
เฮียอะไรเนี่ย
กูก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้ค่าสีเทามันติดเครื่องคืออะไร
ปูน
นั่นแหละ เอ้ยกูยังไม่ได้ดอกอุ้ยมาเลยตัวหลักมาแล้ว
รีวิชีแห่งไทย
เขาเทิร์นดอเอ้ยเขา จั่ว
เชี่ยมันจะกลายนะเขตแต่กู
เอ้ยกูผิดอะไร
ปกติกูตี3เมตรอย่างเดียวไงกูไม่เคย
ตีห้า ห้า แป๊บแป๊บแป๊บตีสามเวฟพี่ไอพีมุมตีกี่เวฟ
ปกติกูไม่เคยคอจากหลุมไง กูคอจากโซ่ กูไม่เคยคอจากหลุม
รอลงดอก
มึงเคยเห็นกูคอจากหลุมบ้างไหมล่ะ
นี่ไง
กูตีนกูนะ
ออกแนวตนตีนนั่นเนี่ย
ไปเวกวนตีน
แล้วมึงเคยเห็นกูคอจากหลุมป่ะนี่ไง
คอ
ไปเวกวนตีนแล้วมิกกี้กู
เออ7 นาทีแล้ว
อันนี้ก๊อปชื่อกับไอ้นี่โอเคมีเหมือนพอลงมาได้
มิกกี้ไปเวกวนตีนซะละ
ออกแนวกุตีนั่นน่ะ
เพอร์โซนาไลท์ ไลท์ที่ชื่อเดียวกันกับแวร์จวนหนึ่งแล้วแถวหน้าบุก10,000จะจบเทิร์น
ใช่ใช่ตัวใหม่ก็คอมาก็ยังบวกหมื่นนี่ก็ดีนะ
มันก็ดี
ใช่ใช่
ได้คือคนเริ่มก่อนห้ามจั่วกันหนึ่งใบจากตัวเริ่มวะ
คอ What the fuck
เอ้าก็เริ่มทีหลังโยหนึ่งไง
แล้ว แต่คนเริ่มหลังมันได้ quest ด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
คุยอะไร
quest ไงพวกหลังๆมันมีให้แล้ว quest shadow quest
เดี๋ยวกูลืม
อันนั้นมันพวกของสไตล์เด็กเซตไอสัตว์
อย่างนั้นมันก็คือ quest วะ
โอเคกูหาก่อน
อันนั้นของสไตล์เด็กเซตอย่าทำตัวเป็นลิงแถวนี้ไอสัตว์
มันได้เข้ากล่อง
บ้านหนึ่งโซนหนึ่งก่อน
<coughs> นี่มึงซื้อหมูแพงปะเนี่ย
ซื้ออะไร
ชื่อ
นะ
เอา
หมดไป20
จิ้มตัวไหนดีวะ เดี๋ยวกูคิดไง
ซื้ออันเดียวกันมาสองอันเลย
จิ้ม จิ้มตัวนี้
ก็เกือบใช่
จิ้มตัวนี้กับตัวนี้
เอ้ยมึงแย่งซื้อนี้กูทำไมวะกูจะซื้ออันนี้กูว่ากูจะมาซื้ออันนี้อยู่
ก็อยู่นู่นนะ
ไม่หมายถึงอันนี้
ก็อยู่นู่นน่ะ
เช่นโดนกูโดนมิกกี้ปล้นไปแล้ว
เอาตัวเดียวก็พอกูขอจิ้มตัวเดียวได้ปะ
ก็จะเอาฟิวชั่น
เอ้ยเลิฟกูจิ้มตัวเดียวได้ปะ
ฮะหมายความว่าไง
กูจิ้มตัวเดียว
ก็บอกกี้ไม่มันโลกเลือกการ์ดไม่เกินสองใบไม่ใช่เหรอ
โอเคได้ตัวเดียว
ก็ใบเดียวก็ได้
ไม่เกินสองใบ
ขอจากหลุมหรืออะไรแต่กูขอจิ้มตัวเดียว
บอกคำเดียวตอนกูเล่นบัดดี้กูอยากกลับไปเรียนภาษาไทยมาก
ทำไม
ไม่เกินจากนั้นและ
เอ้ย
<laughs>
ไม่
นี่เราชื่อ
ไอ้เหี้ยกูอยากกลับไปเรียนภาษาไทยมากเลย หลังเล่นบัดดี้อ่ะ
อุ้ยเหี้ย
แว
แสดงด้วย
ด
แสดงกับดู
ไม่ใช่ไปต่างกันเฮียเลยเลย
20,000ตีแวน
เจอขี้สองใบตาย
เอ้ยแค่12,000ก็พอ12,000 12,000ดีกว่า
มาเจอขี้สองใบตาย
ไม่เจอหรอก
<laughs> เหมือนกูเลยเฮีย
ที่อะไรเนี่ย
คืนคอนทิเกอร์ออแวน
สกิล
หมื่น
จำจากหลุมมาเลย
มันไม่มีลบไดนี่หว่า
น่ากลัวน่ากลัว มันลบได้
ไม่เราไม่มีแท่งลบได
เอ้าจะลบทำไมสุดท้ายเราก็จำได้อยู่ดีว่าลบได้
ถ้าเราใช้เรียบเบิด
อยู่ไม่ได้ใครฮีโร่แล้ว
X2 สุกันหนึ่งได้
ที่นั่นน่ากลัว
ตีสามรอบได้หนึ่งเหรอ รอบแรกสองได้รอบสองสามรอบสองกับรอบสามมันตีหนึ่งได้
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
ใช่น่ากลัว
สองคีย์ด้วย
20,000 ตีแวนหนึ่งได้
22,000
ได้เดียวเท่านะ
22,000
จ่ายเพิ่มไหม
32,000
32,000นี่สองอันนี้20,000มิดแล้ว โน
ความห่างกันพลาแค่2,000
เฮ้ยมันจะเตะเรียกกูเข้ากอง
22,000ตีแวนสกิลเอ้ยมันต้องตีเสร็จก่อน22,000หนึ่งขี
เหรอวะ มันบอกเมื่ออยู่นี้โจมตีก็เมื่อโจมตีก็เตะเลย
ก็จะอ่ะกู โอเคใต้กอง
เอาเข้าเลย
เออ
กูขอโทษกูยังสับสนยังเป็นลิงอยู่
แล้วเมื่อโจมตีได้บวกพลังอีกหมื่นอีก
22,000
เออนั่นแหละประเด็น
ปล่อยไหมจ๊ะ
หนึ่งขี้เองมา
ก็เอาก็ damage check ดิ กูให้กูได้เช็คโอ้โหกูก็ไม่ว่านะ
<laughs>
อีทาย
มึงทำอะไร
งัดไม้
14,000ตีแวน เอ้ยตีไม่เข้าเนี่ย
14,000
ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เป็นไรตีไปเลยตีเพิ่มเลฟไป22,000ตีเอ้ย27,000เอ้ยเออ27,000ตีแวน ไปเลยไปเลย ไปเลย
เอาโทเค็นสมุดไปด้วยก็ดี
เฮ้ยน่าสน
เฮ้ยไม่ใช่โทเค็นนี่คือเขาเรียก marker marker เท่าไหร่นะ2,700แล้ว
โอ้ 27,000
เอาไป
โอเค
เหี้ยเนี่ย
ทีทาย แล้วขอพันเธอเลย
มึงไปทำอะไรครับสีโรงเรียนเขาไม่ได้นะเว้ยเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไร
นั่นแหละเมื่อกี้คนมึงอ่ะ
แล้วเธอจั่ว
มาดูดอมหน่อยมีอะไรมั่ง
ไม่มีแค่อะไรเลย
ทิกเกอร์ล้วนๆ
แต่ทิกเกอร์ลั่น
โอ้มาเลย
พอสกิลลงสนามเขาจะบัตหนึ่ง
มาเล่น
กูลืมสแตนไนโรสแล้วขี้เหลือไป
เอาไปด้วย กี้กูเป็นลิงไอสัตว์ เนี่ยฮะ ดูดิกี่นาทีแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้กูหัก กูเป็นลิงกูได้ความรู้และกลายเป็นคน
What the fuck?
กูเป็นลิง <laughs> แกมบูเห็นเขาบอกว่าได้บอร์ดฟรีนี่
อันเทอมบอร์ด ใช่ถูกแต่ อย่าลืมนะกูยังมีเมกาอยู่ในกระเป๋ากู
น่ากลัวน่ากลัว
จริงพี่แล้วเมกากูไปไหนมิกกี้มึงเอาไปเล่นไม่วางไหน
ไม่อยู่แถวนี้
ลิงซุกซนเนี่ย
เฮ้ยเมกากูไปไหนเรา
ไม่อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้เฮียอะไร
คิวลงสนามคาราบาสหนึ่ง
ใช่เมกะ
ส่งสองใบส่งดอก
กวย ไม่เก็บให้กูดีๆล่ะ เก็บกูจะเก็บเออไอ้เฮียไม่ใช่ยา นั่นแหละ
จะขโมยสลีปกูแล้ว
เลิกไม่เป็นไรเราคุยกันได้
มึงพูดอะไร
จะคุยกับเมกากูปะล่ะ
<laughs> คุยกับเมกา คิดในแง่ดีก็ทำให้แกมบูเกมเร็วขึ้น
เออดีเหมือนกัน
ถ้าสายเก่าอะนะถ้าสายมัน
โอ้สายเก่า
ไม่ต้องพึ่งเราต้องพึ่งท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียว
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เกิดเป็นเนี่ยอะไรกับท้าวเวสสุวรรณ
<laughs> skill ดูขี้โกงอ่ะ
มันขี้โกงนี่มันพี่เติ๊กตีกูเกือบแสนเลยเฮีย
<laughs>
หมื่น29,000 29,000ฮิตมีสกิล
คีออแวน
เฟกมาร์เกอร์
มึงเซครบเลยสัตว์
<laughs>
มันซับซ้อนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคมึงครบอ่ะ
ก็มันได้แค่6อ่ะให้แวนด้วย
เฮ้ยไม่ได้ให้
ให้แวนมันให้แวนได้ด้วยประธานนี่
แต่ปกติเขาให้แวน
เท่าไหร่
ถ้ารีไทร์
อ้าวเหี้ยไม้กู
เท่าไหร่
17,000ฮิตมีสกิล
อ้าวมึงเอาให้เต็มเลยฮิวทิกเกอร์ฮิวได้ เฮ้ยมึงยืนกี่แดมวะยืน5แดม
เฟกมา 5เดม
เอ้ยพอดีเลยเออแม่งมา6แดมแล้วนี่ว่ะ
อ้าว
รอดแบบคิวเครียด
อ้าว
เอา
ออแวน
เฮีย
อะไรเขาเนี่ย
เอารีไทร์
32,000แล้วกูอะ
คุณต้องการแดมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่กูเออไงตอนนั้นอ้าวเฮียกูมี4แดมวะ เนี่ยเป็นไงรอด
สรุป final heal แบบงงๆ
เออ
เอา
เอาให้แวนดิมึงฮิตไม่ใช่เหรอ
เอาก็กูฮิตกูให้นี่ไง
ไอ้แล้วอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ปักหาเนี่ยกู
กูไม่ได้สังเกต
บวกค่าความมึงไง
ได้ฮิวแล้วเหรอเลยอ่ะได้ฮิวเอ้ยกูลืมโปรเทคด้วย
<laughs>
<laughs> ลืมมันให้หมด
เย็นเลย เท่าไหร่กูยืดซ้ำ
52,000ตี
ฮะเท่าไหร่นะ
12,000
ไม่กด skill อ่ะ
เท่าไหร่นะ
12,000
12เหรอ
สองได้คอเรียด้วย
ไม่กูเอามิด
เอ๊ะ ไอ้สองตัวที่คอมาในบุกมือฮิวทิกเกอร์ออกข้างนี้ฮิวหนึ่งใบ เจ็ดคีย์ทิกเกอร์ออกข้างนี้
เท่าไหร่ครับ2ทิกเกอร์ลังไว้ ก็บวก20,000ไปมึงจะบวกอะไรเยอะ
อันนี้บวก15,000ถ้าอยู่บนมาร์เกอร์
ๆโอเคมาเลย เท่าไหร่ว่ามา
อันนี้ 18,000 18,000กับอีก9,000 9,000
27,000
เออใช่27,000 27,000บวก15,000เอ้ย27,000
42,000
27,000
62,000
47,000 57,000เชี่ยอะไร
แล้วก็มาเลยเจน
57,000 62,000บวก5,000จากไลโรดอีก
6,700
แล้วล่างบวกยังอีก5,000อีก
ใช่ก็บวกไปอีก10,000 77,000
โอ้แรงจังวะ
GG
ฮิตมีสกิลสองคี
ไม่มี ฮีทก็เฮียแล้วเพื่อน
<laughs> ฮิตมีสกิล
52,000
50,000
52,000 72,000
ขออีก5,000
5,000มันก็ต้องเสมอดิมันก็ต้องอีกดิ ก็ต้องอีกดิ โอ้โหมึงเอากูเกือบหมดเลยเฮีย
อารีทาย
แม่งครบเลย
ขอคืน
<laughs> จบเทิร์น
ธนาคารขอคืน
ถ้าเดินดอ ตัวไรตัวไรตัว
มึงไม่ทำมาต่างกัน กี่นาทีแล้ววะ
คอ
15 นาที
กิวบาสหนึ่ง โซบาสหนึ่ง โซนี้เลย คอขอจิ้มมีตัวนี้นะคอลงมาเลย หนึ่ง คอไม่เกิน
เลือก เลยการ์ดไม่เกิน2ใบแล้วก็คออย่างละ1ใบ
เลือกตัวนี้ด้วย นี่ไงมาแล้ว
มันใช้คาถาแยกเงาพันล่าง
ไอ้คิดสภาพถ้ามันเติมโปรโม
โปรโมอะไรอ่ะไม่รู้
กูไม่รู้ว่าสกิลยังไง
ยังงงเทคอยู่ ใจเย็นนะเจ๊พี่ เริ่มมีกี่แมววะ
มึงเห็น มึงเห็นน้องว่าเก็บเปอร์ปะ
<laughs> มึงมีอุ้ยห้าใบกูว่ามึงกาดไหว
ว่า หาไป หาไปก็เฮีย
<laughs> คน
อย่างละใบก็ไม่พอด้วยซ้ำ
เมา
กลับไปก็เฮียแล้วดูบอร์ดมึงดิ
กูเมาตดไปเนี่ย
คอร์รัปชัน
มึงจะตี7เวฟใส่กูมึงในดอกมึงมีอีกไงปะมึงเห็นในดอกแล้วไหม
มีกี่ใบวะขอดูเช็คดอกก่อน คิว
มึงจะไล่อยากหลบได้มึงจะไปแคร์เฮียอะไรเลย
บาสหนึ่ง ถ้าแวนกูติด คอตัวนี้เลย กูจะมาบวกพลัง
แล้วมึงไม่บูทวะทำไมไม่ขอตัวบูทมาเออช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ย
กูมีตัวมึงดูแต่ละตัวกูว่าพลังดิ
มึงอีกฝั่งนี้ก็ไม่มีบอร์ด
มึงจะเตะเรียกกูอะกูไม่มีมีแต่มาร์เกอร์
เตะอะไรกูมาบวกพลัง กี่มาวะ12,000ตีแวนหนึ่งขี ปล่อยบอ
12,000 12,000 12,000
กูจี้มันลึกมันขึ้น
มา 32,000ขอ2ไร
บอดได้ใจ จำมาเลย จำมา
ทิ้งมือสองด้วยพี่
ใจเย็นครับพี่
ก็ถิกมือสองมันมาก่อนอ่ะ
เอ้ยไม่เอากูทิ้งเฮียนี่เลยกูอย่างนั้นก็ต้องมากาดอยู่ดี จำเลย เอ้ยสลับ
อย่างละหนึ่งสิ
เออใช่ถูกกูเอออยู่
หนึ่งสิ
จึ๊บ โจการ์ดหนึ่งใบ
มึงคิดว่ากองใครมันจะหมดก่อนกันวะ ไอ้นี่ไม่เล่นจั่วรัวๆแล้วไม่เล่นคอเลยจากกองรัวๆ
20,000 20,000ตีแวน หนึ่งได้
22,000ขอได้เดียว
โน
ไม่มี
หนีหมาจัดเลย22,000ตีแวน
มือสองใบแล้ว
<laughs> เริ่มทำเหี้ยอะไร บาสหนึ่งชื่อติดกับมันบวก5,000มันก็บวกตัวมันด้วย โอเค14,000 14,000ก็19,000 19,000 19,000ตีแวน
คีย์เซนติเนส
เอาทำอะไรก็เชิญเลย
19,000
มึงทำอะไรก็ทำเลย
ดาเมจ
19,000
แล้วคุณดาเมจ
คิดก็
เฮ้ย
จบคลิปแล้ว17 นาที17 ป่ะวะ
ว้าว
ว้าวฮิตมีสกิล
18 18กับ19ให้มันครบ19ก่อนแล้วค่อยปิดคลิป
มึงทำอะไรเยอะแยะบางทางเนี่ยไอ้